หมด สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ทำการ นะครับไลฟ์สดผ่านเพจ Khundetch Channel นะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่ ถ้าพูดจริงๆ ตอนนี้คือเป็นแม่น้ำนะกลางคืนตอนนี้น้ำมันขึ้นไปหมดถึงข้างหลังเลยข้างหลังเป็นริมตลิ่งนะครับ เป็นที่ผมกางเต็นท์เมื่อคืนเมื่อวานนะครับ ตรงนี้น้ำมันลง ตอนเช้าน้ำมันจะลงนะครับ ที่แม่น้ำแควใหญ่นะครับ ที่ลานกางเต็นท์อิงน้ำนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ตอนนี้เช้าวันนี้ประมาณ8 โมงกว่าๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพาดูบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศเช้าๆนะ ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำนะครับ มีหินมีกรวดเยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับคุณบอยนะครับ ไม่ได้เจอกัน10 ปีแล้วนะครับ มาเจอโดยบังเอิญที่นี่เลยนะครับ
<laughs> บรรยากาศดีลมเย็นน่านอน นี่ดีแจ้งเตือนมายังไง แจ้งเตือนมายัง แจ้งเตือนมา
สองฝั่ง
นี่ดีเลย
ชัดยินบ่ โอ้แต่กล่องผม
นะเพจเอาเพจเดียวนะ
นี่ก็ ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับพี่บอยนะครับพี่บอยเขาก็เป็นสายกางเต็นท์นะสาย camping นะครับเต็นท์เขานี่อย่างหรูหราเลยสายอุปกรณ์ครบครันเลยนะครับมีตั้งตะเกียงมีทุกอย่างเลยนะ มีแบตเตอรี่อะไรมีครบหมดนะครับส่วนผมเนี่ยเต็นท์สายมือเนี่ยเป็นเต็นท์อนาถาแคมปิ้ง <laughs> มาแบบไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ <laughs> แต่พี่เขาเนี่ยโอ้มีทุกอย่างเลยนะฮะครบเซตเลยนะครับไปแบบ เหมือนเอาความสุขจากบ้านมาไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับขนเคลื่อนย้ายสิ่งของได้ไม่ลำบากก็คือใส่ กระบงกระบะมาใส่ลังใส่กล่องมาเรียบร้อยนะครับ สายชิวสายชิวนะครับสายกางเต็นท์แคมปิ้งเหมือนกันนะครับ ส่วนพี่บอยเขาจะเดินทางกลับอยุธยานะครับเพราะว่าเขามีงานพรุ่งนี้เช้า
3 คืนแล้วครับ3 คืนแล้วครับ
เนี่ยพี่แกมา3 คืนแล้วมีที่ไหนบ้างพี่
ครับ
มีที่ไหนบ้างครับ3 คืนคืนแรกที่
คืนแรกที่29 Camp ครับ
9แคมป์
ครับผม คืนที่2นี่ไปที่กระต่ายกินเนื้อครับ
กระต่ายกินเนื้อ
ครับ ระยะทางก็ไม่ไกลกันประมาณ 30-40 โลประมาณนี้
ครับ
ครับ เดินทางแค่ภายในจังหวัดครับไม่ได้ข้ามจังหวัด
ก็คือ3 ที่นั่นคืออยู่ที่กาญจนบุรีหมดเลย
ครับ
ระยะและรัศมีนี่ไม่ไกลกันมาก
ไม่ไกลกันมากครับ
ครับ
ขับรถไม่ถึงชั่วโมงครับ
หวาดเสียวกล้องมากลมแรง <laughs> ลมครับลมเริ่มมาแล้วครับผมก็หวาดเสียวกล้องผมเหมือนกันนั่นเนี่ย ก็ฝากพี่บอยเขาด้วยนะเร็วๆนี้เขาอาจจะเปิด YouTube เปิดเพจนะครับ Facebook <laughs> นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้าเขาเปิดพร้อมเปิดอะไรผมจะ มาแจ้งอีกทีนึงนะว่าเป็นเพจอะไร YouTube อะไรนะครับ <laughs> ตอนนี้เรียนการตัดต่อไปก่อน
เรียนศึกษาก่อนศึกษาก่อนศึกษาก่อน
ศึกษาก่อนนะ เพราะ ถ้าสาย camping สายกางเต็นท์เนี่ยมันต้องมีช่องนะเพื่อเราจะได้แชร์นะครับ แชร์ประสบการณ์แชร์สถานที่ท่องเที่ยวนะให้ เพื่อนๆพี่น้องได้รับชมนะครับ ว่าตรงไหนเป็นยังไงบ้างทุกครั้งที่พี่เข้าไปเขาก็จะลงภาพในตรงนั้นแล้วก็นะครับไปดูไปชมกันได้นะครับบรรยากาศเป็นยังไงเพื่อจะได้เป็นแนวทางของพวก เราเนาะพี่น้องได้ถ้าสนใจอยากไปตรงนั้นก็
บางทีคิดไม่ออกว่าจะไปเที่ยวไหน ก็เข้าไปดูได้
ใช่นะครับ
สถานที่ท่องเที่ยว
บางทีเราก็ไม่รู้ตรงนั้นมันเป็นยังไงมันดีไหมแล้วก็ไปดูจากเพื่อนๆที่เขาแชร์ในกลุ่มพวกนั้นนะครับมันจะได้เป็นแนวทางเรา ต้องเตรียมอะไรบ้างระยะเดินทางเป็นยังไงนะ คืนนี้นอนไหนดี ประมาณนี้นะเพราะแบตเตอรี่ผมจะหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเจอกัน ไลฟ์หน้าหรือว่าฝากไปดูใน YouTube ได้นะเดี๋ยวผมเอาคลิปตรงนี้เรื่องราวที่ผมมาเที่ยวตรงนี้รวบรวมมาแล้วก็ตัดต่อลงในเพจที่นี่ด้วยแล้วก็ลงไปใน YouTube ด้วยนะครับฝากพี่น้องนะครับเข้าไปชมนะครับก็ไปแชร์กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ